คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
เราจะมากันที่สายที่ 9 คุณเบียร์ครับ คุณเบียร์มาพร้อมกับประสบการณ์ตรงของคุณเบียร์ช่วงที่เป็นทหารครับแล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องหลอนๆภายในกองร้อยเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปประมาณสัก14 ปีที่ผ่านมา ทหารเกณฑ์ผลัดสองมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 9 กับสายของคุณเบียร์กันเลยครับสวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณเบียร์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
อ๋อโทรมาจากที่บ้านครับพี่
<laughs> โทรมาจากที่บ้านสิย่านไหน
หนองแขมครับพี่
อยู่แถวหนองแขมนะ
ครับผม
คุณเบียร์กับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ผมขอโทษครับพี่
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดเสียงสั่นก่อน
พอดีตั้งนาฬิกาปลุกไว้ครับ
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะคุณเบียร์นี่เราคุยกันครั้งแรก
ขอโทษทีครับ คุยกันครั้งแรกครับ
และปกติ
ครั้งแรกครับ
ติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ย้อนหลังเป็นหลักเลยครับพี่
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ
ครับผม
วันนี้มาคุยกันแบบสดๆแล้วก็มาพร้อมกับชื่อเรื่องทหารเกณฑ์ผลัดสองอันนี้มาเป็นชื่อเพลงเลยนะเพลงลูกทุ่งเลยนะ
ครับ
โอ้การดาตาหวานทหารเกณฑ์ <laughs> นะฮะมาคุณเบียร์มาว่ากันถึงเรื่องนี้กันย้อนกลับไปเมื่อ14 ปีที่ผ่านมาชื่อสถานที่ตั้งของกองร้อยแห่งนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ครับผม
ไปเจออะไรมาครับเรื่องของทหารเกณฑ์ผลัดสองที่ว่านี้คุณเบียร์
ครับก็กราบสวัสดีพี่แจ็คอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเหล่าโกสเตอร์ทุกคนนะครับผม
ครับผม
เรื่องนี้เกิดช่วงปีใหม่ปี52ครับผม
ครับ
ก็ผมก็เลยเป็นทหารเกณฑ์นะครับ ตื่นเต้น
เอาใจเย็นใจเย็นก่อนเอามาใหม่เดี๋ยวนี้เรื่องนี้ย้อนกลับไปกี่ปีนะ
14ประมาณ14-15 ปีครับผม
14-15 ปีประมาณเกิดขึ้นปีอะไรนะ
มันจะเป็นปีใหม่ของปี53อะครับพี่แจ็ค
ปี53
ต่อเนื่องปี31
อ่ะ
ธันวาปี 52 1 มกรา
อ๋อโอเคโอเคประมาณ 10 ประมาณนั้นโอเค
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับพี่
ค่อยๆเล่าไม่ต้องตื่นเต้นสบายๆค่อยๆลำดับเรื่อง หายใจสูดลมหายใจเข้าลึก
โอเคครับผม
ๆเหมือนโทรมาเล่าให้เพื่อนฟัง
ครับ
มา
คือเป็นทหารเกณฑ์ครับผมผลัดสอง
ครับ
ก็ประจำอยู่ในกรุงเทพเนี่ยครับผม
อืม
ก็เป็นกรมเล็กๆครับ
อืม
ระหว่างฝึกอะ มันก็จะมีเรื่องราวเข้ามาเรื่อยๆครับ
ครับ
เพื่อนคนนั้นเจอบ้างคนนี้เจอบ้าง
อืม
เราก็ฟังก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรบ้างครับ
ครับ
ทีนี้นะครับ ที่กองร้อยผมเนี่ยครับมันจะแบ่งโรงนอนเป็นสองฝั่งครับ
อืม
มีฝั่งทหารเก่าและฝั่งทหารใหม่ครับ
ครับ
เป็นโรงนอนเป็นบก.สองชั้นนะครับ
อืม
ชั้นบนจะเป็นโรงนอนชั้นล่างจะเป็นสำหรับที่เรียน สำหรับฝึกภายในร่ม
อืม
ครับผม
อืม
ทีนี้ ช่วงปีใหม่เนี่ยครับ
ครับ
ก็จะแบ่งทหารเก่านะครับเขาจะเริ่มกลับบ้านครับ
อืม
เขาปล่อยกลับบ้านก็เลยจะให้ทหารใหม่นะครับ เริ่มเข้าเวรครับผม
อืมครับ
ทีนี้ครับ เข้าเวรจะตลอด24ชั่วโมงครับมันจะเป็นช่วงวันหยุดราชการด้วย
อืมอืม
ก็เลยต้องเข้าตลอด24ชั่วโมงครับก็เลยต้องมีการแบ่ง ทหารเข้า3จุดครับผม
ครับ
จุดแรกเนี่ยครับเข้าตรงที่เรือนนอนทหารเก่าครับผม
อืม
จุดที่2นะครับจะตรงบก.เลยครับตรงกลางครับ
ครับ
และจุดที่3เนี่ยคือตรงโรงนอนทหารใหม่ครับ
อืม
ทีเนี้ย ผมก็ได้ประจำจุดอยู่ที่บก.ครับตรงกลางครับ
อืม
แต่ เวลาที่ผมเข้าเนี่ยคือเป็นเขาเรียกกันว่า เวรผัดนรกครับ
เวรผัดนรกทำไมอะ
คือมันเป็นช่วงเวลาแบบว่าที่ไม่มีใครอยากเข้าครับผมพี่
เช่น
มันเป็นช่วงเวลาตี
อืม
1ตี 3ครับ
อ๋อผัดนรกในที่นี้ก็ถ้ามองง่ายๆคือ มันก็เป็นเวลาที่ง่วงแบบหลับลึกแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับพี่
เออแล้วก็ช่วงเวลาผีออกด้วยเอาจริง
มันเป็นแบบว่า <laughs> แต่ผมคิดแบบว่ามันแบบว่ามันฝึกกันมาหนักเงี้ยครับก็เลยแบบว่าไม่มีใครอยากตื่นมากลางดึกแล้วต้องมาเข้าเวรมายืนเข้าเวรครับง่วงครับ
ๆอ่า ง่วง อืมอืม
ก็เลยไม่ค่อยอยากเข้าครับรุ่นพี่เขาก็จะบอกว่าครูผู้ช่วยครูครับเขาจะบอกว่าโอ้โดนผลัดนรกไว้เฮ้ย
อืม อ่าอ่า
เขาก็จะแซวกันขำๆครับเราก็ไม่ได้อะไรโดนก็โดน
อืม ครับ
ถึงเวลาก็ นอนกันครับ
อืม
แล้วเพื่อนมีเพื่อนมาปลุกก็เข้าเวรต่อเขาก
ครับ
็แต่งตัวชุดฝึกไปเข้าเวรครับผม เหตุการณ์ก็ปกติครับพี่แจ๊ค
อืม
ระหว่างหนึ่งแล้วก็ดูพลุไปช่วงนั้นมันก็ปีใหม่ครับมันก็จะมีพลุจุดบ้างแล้วก็ดูยืนดูไปเพลินๆแต่ก็ง่วงมากนะครับพี่
อ่า อืม ครับ
ทีนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่ผมจะออกเวรแล้วครับ
อืม
ตี 3เหตุการณ์ก็ปกติครับก็รีบไปปลุกเพื่อนปัดถัดไป พอเพื่อนมาเปลี่ยนก็ รีบ เข้าเรือนนอนผมครับเรือนนอนฝั่งทหารใหม่นะครับ
อืม อืม
ทีนี้ผมก็มาถึงเรือนนอนแล้วก็ ลืมอธิบายเรือนนอนครับผม
ครับ
เรือนนอนนะครับมันจะมีเตียงประมาณ80เตียงครับผม
อืม
มันจะแบ่งเป็น4แถวครับ แถวละประมาณ20เตียงครับ
อืม
แถวที่1แถวที่2นะครับหัวชนกันครับแถวที่3แถวที่4หัวชนกันครับ
อืม
และระหว่างทางเดินระหว่างแถวนะครับจากปลายเท้าเนี่ยจะมีทางเดินครับพี่
อืมอืมอืม
ทางเดินแถวที่2และแถวที่3นะครับทางเดินจะใช้รวมกันครับ
ครับ
ผมเนี่ยครับจะได้นอนเตียงที่สองครับผม
อืม
เตียงที่สองของแถวที่สอง ซึ่งก็คือตรงกลางเลยครับพี่แต่ว่าผมจะนอนอยู่ปลายสุดครับ
อืม ครับ
เตียงแรกเนี่ยครับจะเป็นผู้ช่วยครูนอนทุกมุมเลยครับผมทุกหัวแถวเลย
อืม
จะเป็นผู้ช่วยครูนอนครับ ผมก็นอนเตียงที่สองทีนี้ผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเพราะเตรียมเรียบร้อยแล้วกางมุ้งเรียบร้อยก็เข้ามุ้งอย่างเดียวถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม
ก็รีบนอนครับด้วยความที่ง่วงมากตี 3แล้วครับตี
ครับ
3ประมาณตี 3 10 นาทีแล้ว ก็รีบนอนครับ ก็นอนไปไม่ได้คิดอะไรมากนะครับพี่ก็นอนปกติ
อืม อืม
แต่รู้สึกว่านอนไปได้ หลับไปแล้วครับประมาณแต่ว่าผมว่าไม่นาน
ครับ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ
ครับ
ผมรู้สึกกดดันมากเลยครับ
อืม
เหมือนอึดอัดตัวเอง เป็นอะไรคิดในใจแล้วก็ รู้สึกเหมือนกับได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะครับข้างหู
อืมอืม
มันเป็นเสียงของเพื่อนบ้านครับพี่แจ็ค
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อา
มันเป็นเสียงมันยาวๆเขาพูดไม่หยุดเขาพูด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 
อา
พูดจนผมรู้สึกเฮ้ยเพื่อนมันแกล้งเหรอวะแบบว่าทำไมต้องมา
อา
แกล้งง่วงนอนมากทำไมต้องมาแกล้งกันตอนนี้ด้วยเข้าใจว่าเป็นเพื่อนแกล้ง
อา
แต่ก็พูดพูดพูดไม่หยุดแต่ผมก็ขยับตัวไม่ได้นะครับ
อา
รู้สึกอึดอัดมาก ก็เลยพยายามฝืนตาขึ้นมามอง
อา
สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยครับผมข้างตัวผมเนี่ย ลักษณะเป็นคนครับ
อา
แต่เขาไม่มีหัวครับพี่
ครับ
แต่เขามีเสียงนะครับ
อืม
ผมได้ยินเสียงเขาชัดเจนมากเป็นภาษาเพื่อนบ้านนะครับ
อืม
เขาก็พูดพูดไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด ผมก็ใจหนึ่งก็กลัวใจหนึ่งก็โกรธ
อืม
เราก็ไม่รู้ทำไงครับดิ้นไปดิ้นไม่ได้ก็ขยับตัวไม่ได้
อา
ทีเนี้ยผมก็เลย บอกเขาไปว่าถ้าไม่หยุดจะแช่งแล้วนะ
อา
กำลังโกรธเลยจะแช่งแล้วนะไม่ไหวแล้ว
อา อืม
จะนอนผมก็ แช่งเขาก็พูดไม่หยุด
ครับ
เขาก็พูดพูดพูดไม่หยุดผมก็แช่งแช่งแล้วผมก็เหมือนกับหมดสติเลยครับพี่
อืม
ไม่รู้ตัว
อืม
ผมไม่รู้ตัวเลยครับ ก็เหมือนเวลาผ่านไปผมมารู้ตัวอีกทีคือ
ครับ
เพื่อนเนี่ยเดินมาสะกิด
อืม
เฮ้ยเบียร์เป็นไรเบียร์เป็นไรวะ
อืม
เพื่อนผมมาสะกิดเนี่ยผมมารู้สึกตัวอีกทีคือผมนั่งอยู่ข้างล่างกองร้อยแล้วนะครับพี่ในห้องเรียนที่ว่าไว้ใช้ฝึกข้างล่างครับ
อ้าว
ประมาณ 6-7 โมงครับ
จากที่เรานอนอยู่
ใช่ครับพี่
อาอา
คือผมไม่รู้ตัวเลยนะครับ
อา
มันก็ถามเฮ้ยเป็นไรวะนั่งหน้าซีดเชียว
อา
ผมเฮ้ยมาอยู่นี่ไงวะเนี่ยนอนอยู่นี่เหรออะไรเงี้ยผมก็อธิบายเขาว่าเอ้ย
อืม อืม
เหมือนเจอผีหรือฝันวะ
อืม
เราก็เริ่มคุยกันก็เรื่องเล่าเหตุการณ์กันก็เพื่อนก็เริ่มมาฟังกัน 4-5 คนทีเริ่มเป็นกลุ่มนะครับ
อืม
ก็คุยเฮ้ยฝันว่าวะอะไรเพื่อนก็แซว แต่เพื่อนคนที่มาเรียกเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่น่าหรอกมั้งมันตัวนั่งตัวซีดเลย
อืม
ก็เถียงกันมากันมาเขาก็ผมก็เฮ้ยแล้วมันแต่มันก็ทำปกตินะก็เห็นตื่นมาตั้งแต่เช้า
อืม
ก็ปกติทำมาวิ่งมาด้วยกันปกติแต่ว่าไม่พูดไม่จาใครแล้วก็มานั่งอย่างเงี้ยนั่งนิ่งๆ
เฮ้ย เดี๋ยวนะคือเพื่อนน่ะเห็นว่าเราก็ตื่นตามที่ครูฝึกปลุกตามปกติตื่นมาอาบน้ำตื่นมาฝึกมาวิ่งโดยปกติเลย
ครับพี่ ครับ ครับ
แต่ที่น่าแปลกคือเราอะไม่รู้ตัวเองอะไรเลยจนกระทั่งเพื่อนมาปลุกตอน7 โมงกว่าๆเนี่ยนะ
ครับพี่ไม่รู้ตัวเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่รู้สึกตัวเลย
เออเออเออ
แล้วทีเนี้ย จะมีเพื่อนคนหนึ่งครับชื่อเทียนชัย
เออ เออ
อยู่คนละหมู่กับผม
ครับ
นอนกันคนละที่นอนคนละฝั่งเลยครับ เดินเข้ามาถามผมเดินเข้ามาคุย ไอเบียร์เมื่อคืนมึงใช่ไหม
อืม
ขอโทษนะครับมีคำหยาบ
อืม
มึงได้ไหมกูเห็นมึงนะ งงครับพูดก็หันไปครับเห็นอะไรวะ
อืม
เห็นอะไรวะเห็นว่าอะไร มันก็เริ่มเล่าเทียนชัยก็นี่เป็นคำบอกว่าเทียนชัยนะครับเพื่อนผมชื่อเทียนชัยเนี่ยเขาก็บอกว่า
ครับ อ่า
เมื่อคืนตอนตี ผมเขาก็ไม่แน่ใจเวลาครับแต่เขารู้ว่ามันใกล้เช้า
อ่า อ่า
ตี 3 ตี 4นะครับขอโทษครับพี่
โอ้ครับ อืม คุณเบียร์
ครับครับครับผม
อืมครับอืมอืม
คำบอกเล่าของเทียนชัยนะครับคือเขาตื่นมาครับระหว่างตี
อืม
3กว่าจะตี 4เงี้ยครับ
อืม
เขาตื่นเหมือนสะดุ้งตื่นพลิกตัวมาครับ
อืม
เขาก็ ลืมตามา เทียนชัยนะครับเขาจะนอนที่ แถว 3ครับผม
อ่า
แถวที่ 3แล้วก็อยู่เตียงสุดท้ายครับเตียงที่ 19เขาเนี่ยหันมาทางผมพอดี
อ่า
มาทางปลายห้องอีกฝั่งนึงครับ
ครับ
เขาเห็นครับเขาเห็นเป็นคนผู้ชายเนี่ย เขาบอกลักษณะผู้ชายนะพี่ไม่มีหัวครับ
อืม อืม
เขาเห็นยืนอยู่ปลายห้อง แล้วก็เหมือนกับเดินถอยหลังกลับมาครับ
อืม
ค่อยๆเดินถอยหลังถอยหลังเขาก็รู้สึกกลัวมากครับพี่
อืม
เขาบอกเฮ้ยอะไรวะ แต่ไม่มีหัวเขาก็เลยลุกขึ้นแล้ววิ่งออกไปครับ
อืม
วิ่งออกไปที่เพื่อนที่ประจำเวรอยู่ครับ
อืม
วิ่งออกไป
อืม
เพื่อไปคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเจอผีว่ะ
อ่า
ตัวอะไรก็ไม่รู้ เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้เดินย้อนกลับมา
อ่า
ทีนี้ก็ชวนกับเพื่อนกันไปดูสองคน แต่เพื่อนก็บอกเอ้ยไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลยแต่ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเทียนชัยบอก
อืมอืม
เทียนชัยก็ตาฝาดมั้งหรือว่ายังไงวะเนี่ยก็เลยรีบนอน
ครับ
พอใกล้เช้าแล้วครับผม ครับแล้วก็
อืม
เราก็คุยกันอย่างนี้ครับ ก็พยายามสืบหาว่ามันอะไรวะเจอจริงนะแต่ว่า
อ้าวเดี๋ยวนะตอนแรกเขาถามคุณเบียร์ว่าเบียร์โทษนะเบียร์มึงใช่ไหมนึกว่าเขาเห็นอะไรเราอ๋อเขาเห็นเหมือนกับที่เราเห็น
ใช่ครับ เขาใช่ครับใช่ครับพี่เขาเห็นเหมือนที่ผมเห็นครับ
อ้าวอืม อ่า
เขาก็เลยสรุปว่าผมเนี่ย เจอจริงๆ ผมไม่ได้ฝัน
อ่า อ่าอ่า
เขาก็บอกให้เห็นแล้วเขาก็หนีออกไปแล้วเขากลัว
อ่าอ่า
ตอนแรกก็เข้าใจว่ารุ่นพี่แกล้งครับ
ครับ
แต่เขาก็บอกว่าหายไปเลยไม่มีออกมาเลยไม่มีไปเตียงไหนไม่แบบว่าเขาก็ดูกันสองคนอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ครับแล้วก็เหมือนกับเราก็ ไปถามรุ่นพี่บ้างอะไรบ้างตอนเขาขึ้นมาเป็นทหาร ขึ้นกองร้อยแล้วครับแบบว่าไม่ได้เป็นทหารใหม่แล้วครับฝึกเสร็จเงี้ยครับ
ครับ
ก็พยายามถามครับ
อืม
คือข้อสรุปคือแบบว่าที่ มันจะใกล้เคียงที่สุดนะครับ
อืม
ก็คือก่อนหน้านี้ที่ว่าจะมีการปรับปรุง ในกรมกันนะครับ
อืม
ก็จะมีเพื่อนบ้านเป็นคนงานก่อสร้างครับพี่
อืม
เขาก็ใช้เรือนนอนทหารใหม่นะครับ
อืม
เป็นที่พักครับผม
ครับ
และที่นี้เตียงนอนมันเป็นเตียงสองชั้นใช่ไหมครับพี่
ครับ
ชอบเพื่อนบ้านนะครับเขาว่านอนชั้นสอง
อ่า
แล้วก็เหมือนกับว่าตื่นขึ้นมากลางดึกนะครับ พัดลมบนเพดานนะครับปั่นคอครับผม
อ่า อ๋อปั่นคอคอก็เลยขาด
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
อ่าอ่า
ปั่นคอคอขาดแล้วก็ เขาเรียกว่านายใหญ่ในกรมครับเขาก็มีคำสั่งก็ให้เปลี่ยนพัดลมทั้งหมดเลยครับเปลี่ยนพัดลมเพดานจากแบบโบราณนะครับ
อืม อืม ครับ
เปลี่ยนเลยครับให้เปลี่ยนเป็นพัดลมแบบว่ามีฝาครอบ
อืม
ธรรมดาเหมือนทั่วไปเดี๋ยวนี้เหมือนเดี๋ยวนี้ครับพี่
อืมอืมอืม
ครับพี่เรื่องก็จะประมาณนี้ครับ
ครับ อ่า โอ้ยเอาสูดลมหายใจลึกๆหายตื่นเต้นยังเสียงสั่นมากคุณเบียร์
<laughs> ครับผม
อ๋อโอเค
ครั้งแรกครับพี่
โอเคโอเคโอเคสรุปคือรู้ประวัติความเป็นมาว่าอ๋อเป็นเหมือนกับต่างด้าวที่เขา
ครับ
มาทำงานที่เนี่ย แล้วก็อาศัยนอนที่เตียงสองชั้นเนี่ยปรากฏว่าลุกขึ้นมาแล้วลืมตัวพัดลมมันก็เปิดอยู่
ครับ ครับ
พัดลมก็เลยฟันคอขาด ก็เป็นที่มาของสิ่งที่เราเห็นที่เขามายืนอยู่ตรงข้างๆเตียงเรา
ครับผม ครับ
เป็นจังหวะเดียวกันกับคืนนั้นเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งที่นอนอยู่ก็เห็นเหมือนกัน
ครับ
แต่ที่เราได้ยินคือเป็นเสียงพูดซึ่งเขาพูดอะไรก็ไม่รู้พูดเหมือนลักษณะแบบไหนบ่นเนาะ
ใช่ครับ เหมือนเขาพูดไปเรื่อยอะพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เขาก็ไม่หยุดเลยครับพี่
อ่า อ่าอ่า คือพูดเป็นภาษาของเขา
ใช่ครับ
อ่า
เขาแบบไม่เว้นจังหวะเลยครับเขาก็พูดไปเรื่อยๆเนิบๆแต่ก็พูดไปเรื่อยครับไม่หยุดไม่ยอมหยุดเลย
อืม อืมอืม ครับอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยพอเรารู้ที่มาที่ไปแล้วอ่ะเรายังเจออีกไหมอ่ะ
ยังเจออีกไหมก็จะเจอเป็นแบบอื่นครับในกรมก็เจอกันเรื่อยๆครับพี่
อ่า หมายถึงว่าไม่เจอ
มัน
หัวขาดอันนี้แล้ว
ไม่ใช่ใช่ครับผม
อ่า
ไม่ผมส่วนตัวผมว่าไม่ได้เจออันนี้แล้วครับ
อืม แต่ก็เจอแบบอื่นตาม
เจอแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวครับเพราะว่า
อืม
หลังจากนั้นอีกแค่ประมาณอาทิตย์เดียวเราก็ต้องย้ายฝั่งนอนแล้วครับไปนอนฝั่งทหารเก่าแล้วครับ
มาตรฐานเก่ามันก็
ฝั่งทหารใหม่นี่ก็จะติดใช่ครับติดกันแหละครับพี่แต่ว่าก็
อืม
แต่ฝั่งนี้ก็ไม่มีใครใช้แล้วครับผมก็ต้องรอผัดทหารใหม่เข้ามาครับ
แต่ทหารเก่ามันก็ มันก็ เออก็ตึกเดียวกันนะเออเออเออ
<laughs> มันก็ นี่ครับ มันก็ ครับ
เอออยู่ได้
มันบรรยากาศมันก็อย่างนี้ครับที่ในกรมนี้มันก็จะ
อืม
ทหารน้อยๆแต่ก็จะมีเรื่องหลอนๆตลอด
อืม อ่าใช่ใช่ยิ่งตอนเข้าเวรตอนกลางคืนนะเนาะอ่า
อ๋อครับผม
ตอนเข้าเวรไม่เจอ
โอ้เข้าเวรนี่ผัดมันจะแบบว่า ก็กลัวกันตอนเข้าเวรครับแต่ไม่เจอมาเจอตอนนอนนะพี่
อืม เจอตอนนอนนะโอเคโอเคได้คุณเบียร์อ่ะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณเบียร์นะ
ครับ ครับ ครับพี่แจ๊คครับ
โอเคขอบคุณมากๆคุณเบียร์ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับ
ขอบพระคุณครับ
พี่แจ๊คครับ ครับขอบคุณครับพี่แจ๊คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว